สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปรีวิวอาวุธ LD ของแซกนั่นเองนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับตัวแซกนะครับหลังจากที่ได้อาวุธ LD นะครับแล้วก็พร้อมกับ rework skill 1และ skill 2นะครับทำให้ตัวแซกเนี่ย ความสามารถเก่งขึ้นอย่างมากนะครับ แต่ว่าข้อเสียของแซกเนี่ยจะมีแค่อย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดเราเจอ monster นะครับที่ป้องกัน debuff ล็อกเป้าเนี่ยตัวแซกจะแสดง ศักยภาพได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าตัวแซกเนี่ยจะเก่งมากๆก็ต่อเมื่อ monster ล็อกเป้าที่แซกนะครับหรือ ตีออ แล้วก็ ตัวแซกเนี่ยจะสามารถแปะ debuff ล็อกเป้าแทบทุก skill เลยนะครับ เพราะฉะนั้นความสำคัญของแซกเนี่ยคือบอสต้องห้ามมี mechanic ป้องกัน debuff ล็อกเป้าแค่อย่างเดียวเท่านั้นเลยนะครับ นอกนั้นเนี่ยเราก็สามารถเอาแซกไปลุยได้แทบทุกด่านเลยนะฮะ สำหรับแซกเนี่ยก็เป็นสายแทงนะครับ ซึ่ง เป็นสายแทงที่เรียกว่าดูดตีนนะครับ ดูดตีน monster ให้มาตีแซกคนเดียวนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็อันนี้คือชุดเดิมๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุด costume อันแรกนะครับ ส่วนชุดว่ายน้ำเนี่ยผมไม่ค่อยชอบนะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับ แล้วก็รอบนี้ก็จะมี skin อาวุธของประเภทดาบใหญ่นะครับ ก็จะเป็น ไม้อมยิ้มฮาโลวีนนะครับ อันนี้นะครับ ซึ่งผมก็ชอบนะฮะ ก็เลยใส่เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่เกราะฟ้ากันก่อนนะครับสำหรับเกราะฟ้าเนี่ย ถ้าเกิดเราอวยแซกนะครับ แล้วในอนาคตเนี่ยเรา คิดว่าเราจะแลก burst ของแซกเพื่อทำอาวุธเขียวอยู่แล้วเนี่ย ผมแนะนำให้ทำเกราะฟ้าได้เลยนะครับ เพราะว่า ยังไงอนาคตมันก็เก่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถือซะว่าเป็นการทำเพื่อรออนาคตนะครับ หรือนะครับ ถ้าเกิดใครที่หนังสือเจาะเกราะฟ้าเนี่ยมีน้อย หินเจาะเกราะฟ้ามีน้อยเนี่ย ตอนนี้เราก็สามารถดองไปก่อนได้นะครับ แล้วเดี๋ยวพอแซกได้ burst เขียวเนี่ย เราค่อยปลด ทำเกราะฟ้าตอนนั้นก็ยังไม่สายเช่นกันนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ทรัพยากรของแต่ละคนนะครับว่า อยากทำตอนนี้หรือว่าจะทำในอนาคตก็แล้วแต่เลยนะครับ สำหรับการโจมตีของแซกนะครับ ทุก skill ยกเว้น skill EX นะครับอ๋อไม่ใช่ EX ผมลืมไปฮะ EX กับ LD นะครับ สำหรับ Command นะครับ ตี Brave ตีเลือด skill 1 skill 2นะครับ จะเป็นการโจมตี damage กายภาพระยะใกล้นะครับ ส่วน skill EX กับ skill LD เนี่ยเป็นการตีเวทนะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยผมจะให้เน้นไปที่ อสูรโอดินนะครับที่เพิ่ม Brave damage 10% นะครับ แล้วก็ สำหรับ skill EX กับ skill LD เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องอัพของบาฮามุดก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวแซกเนี่ยถ้าเกิด monster ล็อกเป้าไปที่แซกนะครับแล้วแซกโจมตี monster ตัวนั้นเนี่ยยังไงก็โจมตีแรงขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอสูร บาฮามุดเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่ต้องอัพความแรงของ skill EX กับ skill LD ก็ได้นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นAF ก่อนละกันนะครับ สำหรับ AF นะครับก็มี 2 แบบนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะใช้แบบไหนนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะเป็น Attack 108 คู่กับ Boost นะครับ ซึ่งยืนพื้นเนี่ยที่ Boost แน่นอนนะครับ อันแรกนะครับ เพราะว่า Boost เนี่ย เพิ่ม Max Brave 15% 1 อันนะครับ แล้วก็เพิ่ม Attack 5% เท่ากับว่าถ้าเกิดเราใส่ 3 อันเนี่ย เราจะได้ค่า Max Brave เนี่ยเพิ่มขึ้น 45% นะครับ แล้วก็ได้ค่า Attack เพิ่มขึ้น 15% นะครับ สำหรับ ถ้าเกิดเราเข้า wave สุดท้ายนะครับ ซึ่งด่านโลฟิเนียณตอนนี้เนี่ยมันก็มีแค่ wave เดียวอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผลของ Passive Boost เนี่ยก็จะทำงานแน่นอนนะครับ อันที่2นะครับก็จะเป็น Int Brave 170 คู่กับ Boost นะครับ ซึ่ง Int Brave เนี่ยสำคัญกับแซกในเรื่อง เพิ่มโล่นะครับของ buff จาก skill EX นะครับ ถ้าเกิดเราอยากได้โล่หนาๆเราก็ใช้ Int Brave สมัยก่อนเนี่ยตอนที่แซกมาแรกๆเนี่ยเราจะใช้ Int Brave กันนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มโล่ให้หนาที่สุดนะครับ แต่ว่าพอมายุคหลังเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนนะครับจาก Int Brave เนี่ยมากลายเป็นใช้ Attack คู่กับ Boost ซะมากกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้นะครับว่าจะใช้อันไหน แต่ยืนพื้นเนี่ยที่ Boost แน่นอนนะครับ ส่วน sphere เนี่ยอันแรกเลยเนี่ยก็คงแนะนำให้ใส่เป็นของเขาเองนะครับ อันนี้นะฮะ ส่วนลูก A 2 ลูกนี้เนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใส่อันไหนก็ได้นะครับ ก็ตามสบายเลยนะฮะแล้วแต่ มาครับ เดี๋ยวเราก็มาดู command ต่างๆ กับความสามารถต่างๆ ในเกมกันต่อเลยนะฮะ สำหรับตัวแซกเนี่ย buff บนหัวจะน้อยมากๆนะครับ บอกเลยว่าเหมาะกับการไปกับพวกสาย sup นะฮะ มาครับ อันแรกนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็น command ตี Brave นะครับ ก็จะทำการตี Brave ทั้งหมด 2 ฮิตนะครับ แล้วก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ Mechanic ของแซกนะครับ ถ้าเกิด บอสเนี่ย ล็อกเป้ามาที่แซกอยู่นะครับ ทุก command skill นะครับ ตี Brave ตีเลือด skill 1 skill 2 skill EX และ skill LD นะครับ จะทำให้แซกเนี่ยโจมตีแรงขึ้นนะครับ มาครับ เราก็มาต่อกันที่ command ตี Brave เหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับ command ตี Brave นะครับ ก็จะตี Brave ปกติ 2 hit นะครับ แล้วก็แปะ debuff ล็อกเป้าให้กับ monster ที่เราโจมตีนะครับ สำหรับ command ตีเลือดนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะเด้ง Brave ให้กับตัวเองก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า max Brave นะครับ แล้วก็จะทำการตี Brave 1 hit แล้วก็ตีเลือดนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 120% นะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเด้ง Brave คืนให้ตัวเอง 20% ของ HP damage ที่ทำได้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ skill 1นะครับ สำหรับ skill 1นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะตี Brave ทั้งหมด 2 hit นะครับ แล้วก็ตีเลือด โดยจะทำการโจมตีแบบนี้เนี่ยทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ แล้วก็สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 120% นะครับ แล้วก็เป้าหมายหลักเนี่ยจะโดน HP damage 100% และเป้าหมายข้างจะโดน HP damage 20% นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยจะเด้ง Brave คืนให้ตัวเอง 20% ของ HP damage ที่ทำได้นะครับ ในส่วน skill 1เนี่ยจะมีความ สำคัญตรงที่ถ้าเกิด monster ตัวไหนนะครับที่เราเลือกเป้าไว้เนี่ย เล็งเป้ามาที่เรานะครับ หลังจากที่โจมตีชุดแรกเสร็จแล้วนะครับ ตัวแซกเนี่ยจะทำการโจมตีแบบเดิมซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นเท่ากับว่าตัวแซกจะใช้ skill 1โจมตีเลือดทั้งหมด 6 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ ก็จะแปะ debuff ล็อกเป้าให้กับ monster ทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวแซกเองเนี่ยจะมี buff เร่ง turn นะครับทั้งหมด 6 turn แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันด้วยการโจมตี damage กายภาพนะครับ 4 turn นะครับ เดี๋ยวผมจะโจมตีบอส B นะครับ อันนี้คือชุดแรกนะครับ แล้วก็อันนี้คือ trigger ชุดที่ 2 นะครับ เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill 2นะครับ สำหรับ skill 2นะครับสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับคือการโจมตี monster โดยที่ไม่สนพลังป้องกันนะครับไม่ว่าป้องกันจะหนาแค่ไหน แซกกด skill 2ก็ตีเข้าปกติเลยนะครับ รูปแบบการโจมตีนะครับก็จะเป็นการตี Brave ทั้งหมด2ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดโดยจะทำการโจมตีเลือดทั้งหมด5ครั้งนะครับ แล้วก็สำหรับ skill 2เนี่ยจะมี เร่ง turn นะครับแล้วก็สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 120% นะครับหลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะเด้ง Brave คืนให้ตัวเอง 30% ของ HP damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็ตัวแซกเนี่ยจะได้รับ buff นะครับ เพิ่ม Max Brave นะครับขั้น5นะครับแล้วก็ HP Regen นะครับ โดยจะได้ buff 2อันนี้เนี่ยทั้งหมด7 turn นะครับ buff เพิ่ม Max Brave ขั้น5นี่คือถือว่าสูงมากนะฮะ ทำให้ Max Brave ของแซกเนี่ยเยอะมากๆ นี่นะครับแต่เสียอย่างเดียวนะครับว่า buff ที่ได้จากการกด skill ของแซกเนี่ยเป็น buff ธรรมดานะครับไม่ใช่ buff กรอบขาวทำให้เวลาถ้าเกิดเราโดน debuff จาก monster เยอะๆเนี่ยมันก็จะดัน buff บนหัวแซกออกไปได้นะครับ อันนี้คือข้อเสียนะครับ เดี๋ยวก่อนจะกด skill EX เนี่ยเดี๋ยว ผมเอา skill EX ก่อนละกันนะครับ โจมตีครั้งนี้ก็น่าจะเกรด EX เต็มพอดีนะฮะ เต็มพอดีนะครับผม ทีนี้เราก็มาดูกันถึง skill EX กันนะครับสำหรับ skill EX นะครับก็จะเป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์นะครับ โดยที่รูปแบบการโจมตีเนี่ยจะเป็นการตี Brave หมู่ทั้งหมด4ฮิตนะครับชุดแรกแล้วก็ตีเลือดนะครับแล้วก็ชุดที่2นะครับตี Brave หมู่7ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือด สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 180% นะครับแล้วก็ damage เนี่ยเป็น damage หมู่แบบหาร หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับจะเติมเลือดให้กับตัวเองก่อนนะครับโดยคิดจาก HP damage ที่ทำได้นะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับจะเติมเลือดอีกครั้งหนึ่งนะครับ 20% นะครับของ Max HP แล้วก็จะเด้ง Brave คืน 20% ของ HP damage ที่ทำได้เช่นกันนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยจะแปะ debuff ล็อกเป้าให้กับ monster ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวแซกเองเนี่ยจะได้รับ buff ประจำ skill EX นะครับนั่นคือ Brave Barrel นะฮะ4 turn นะครับ ซึ่ง buff จาก skill EX เนี่ยจะเป็น buff กรอบขาวนะครับ ซึ่ง buff นี้เป็น buff สำคัญสำหรับแซกมากๆนะฮะ อันนี้นะครับ buff ประจำ skill EX นะครับ สำหรับ buff ประจำ skill EX นะครับก็จะเป็นความสามารถในการลด Brave damage ที่รับจาก monster นะครับแต่ว่าถ้าเกิด monster เนี่ยตีเลือดมาก็ยังตีเข้าปกตินะครับเพียงแต่ว่า Brave damage เนี่ย ที่โจมตีใส่แซกมาจะเป็น0นะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ skill 65 นะครับสำหรับ skill 65 เนี่ยจะเพิ่มค่า 2 อย่างนะครับ อย่างแรกเนี่ยจะเพิ่มค่า int brave 20% นะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับเพิ่มค่า overflow 20% นะครับ4 turn นี่นะฮะ ต่อมาเดี๋ยวเราก็มาดูกันที่พระเอกของงานนะครับนั่นก็คือ อาวุธ LD นั่นเองนะครับ สำหรับอาวุธ LD นะครับอย่างแรกเลยนะครับมีสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือถ้าเกิดเราเจอบอสมาตัวเดียวนะครับจะทำให้ skill LD เนี่ยตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็รูปแบบการโจมตีเนี่ยจะเป็นการตีเวทมนต์นะครับ สำหรับการโจมตีนะครับก็จะเป็นการอย่างแรกเลยครับจะเป็นการตี Brave หมู่ทั้งหมด6ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดโดยจะทำการโจมตีแบบนี้ทั้งหมด2ครั้งนะครับ แล้วก็สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% นะครับ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะเด้ง Brave คืน 30% ของ HP damage ที่ทำได้นะครับแล้วก็ ความสามารถที่เพิ่มมาของอาวุธ LD เนี่ยสามารถ เติมเลือดให้ทะลุหลอด Max HP สำหรับปาร์ตี้ได้นะครับ แล้วก็เติมเลือด 50% ให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็อันที่2นะครับจะเป็นการเติมเลือดให้กับปาร์ตี้นะครับ เรียกได้ว่ากด skill ครั้งเดียวก็สามารถเติมเลือดให้กับตัวเองด้วยแล้วก็เติมเลือดให้กับปาร์ตี้ด้วยนะครับหลังจากที่ใช้เสร็จแล้วนะครับ จะแปะ debuff ล็อกเป้าให้กับ monster ทั้งหมดนะครับแล้วก็ turn ต่อไปของแซกจะใช้ skill ฟรีนะครับ มาฮะเรามาดูกัน เดี๋ยวผมจะให้แซกโจมตี ขออภัยฮะให้บอสโจมตีแซกนะครับ แล้วก็ให้ดูว่า buff ของskill EX นะครับทำให้ตีไม่เข้านะครับ นี่นะฮะตีเป็น0นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดบอสมี Brave อยู่ 5,000 นะครับแล้วบอสตีเลือดเนี่ยก็ยังตีเลือดเข้าที่ 5,000 เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่า Brave damage จะเข้า0เท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้ skill ฟรีใน turn ถัดไปนะครับ แล้วก็ buff special นะครับ special buff ของ skill LD นะครับ นั่นคืออันนี้นะครับ ซึ่ง special buff ของ Zack นะครับ จะมีทั้งหมดสองส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับจะให้กับตัวเองนะครับ โดยที่ Special Buff เนี่ยจะมีขั้นทั้งหมด 5 ขั้นนะครับ สามารถเพิ่มขั้นได้โดยการให้ monster โจมตีแซกนะครับ ถึงจะเพิ่มขั้น อย่างแรกนะครับที่ให้กับตัวเองนะครับ เพิ่มค่า HP damage นะครับ โดยที่เพิ่มขั้นละ 4%นะครับ ถ้าเกิดสูงสุดคือขั้นที่ 5 เนี่ย จะสามารถเพิ่ม HP damage ได้ 20%นะครับ ในส่วนที่ 2 นะครับ เป็นส่วนของปาร์ตี้นะครับ ปาร์ตี้เนี่ยจะได้รับเอฟเฟกทั้งหมด 4 อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่าพลังป้องกันนะครับ ขั้นที่ 1 เพิ่ม 80%ขั้นที่ 2 เพิ่ม 110%ขั้นที่ 3 เพิ่ม 140%ขั้นที่ 4 เพิ่ม 170%และขั้นที่ 5 นะครับ เพิ่ม 200%อันที่ 2 นะครับ ลด HP damage จาก monster นะครับ ขั้นที่ 1 ลด 10%ขั้นที่ 2 ลด 15%ขั้นที่ 3 ลด 20%ขั้นที่ 4 ลด 25%และขั้นที่ 5 ลด 30%นะครับ แล้วก็มาดูถึงความสามารถอันที่ 3 นะครับ ความสามารถอันที่ 3 ลด Brave Damage จาก monster นะครับ โดยที่ขั้นที่ 1 ลด 10%ขั้นที่ 2 ลด 20%ขั้นที่ 3 ลด 30%ขั้นที่ 4 ลด 40%และขั้นสุดท้ายนะครับ ลด 50%นะครับ เรียกได้ว่าลดเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Brave Damage ก็ดี HP Damage ก็ดีนะครับ ไหนจะมีเพิ่มพลังป้องกันอีกตั้ง 200%อีกนะครับ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับของ Special Buff นะครับ นั่นก็คือทำให้เพื่อนๆของเราเนี่ยมีผลของ HP Regen นะครับ โดยที่จะเพิ่ม HP Regen 10%ของ Max HP นะครับ ยิ่งใครมี Max HP เยอะเนี่ย เลือดที่เด้งก็จะเยอะตามนะครับ ในส่วน skill ต่างๆเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นความสามารถเฉพาะตัวของแซกนะครับ นั่นก็คือป้องกันการตายนะครับ โดยที่เงื่อนไขอันนี้นะครับ จะต้องให้แซกนะครับมีเลือดมากกว่า 50% นะครับ ถ้าเกิดเลือดแซกมากกว่า Max HP 50% แล้วเราโดนบอสตีเลือด แซกจะเหลือเลือด1นะครับ จะไม่ตายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเลือดต่ำกว่า 50% เนี่ย แล้วโดนตีเลือดก็จะตายทันทีนะครับ แล้วก็อันที่2นะครับ ที่เป็นความสามารถเฉพาะตัวของแซกเนี่ย ก็คือเพิ่มค่า Overflow อีก 30% นั่นเองนะครับ ในส่วนของความสามารถต่างๆ และสกิลต่างๆเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็น Core Ability นะครับ กับวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ มาครับ เราก็มาดูกันที่ Core Ability อันแรกก่อนนะครับสำหรับ Core Ability อันแรกเนี่ยจะเป็นสกิล1นะครับ ซึ่งคนที่เรียกแซกออกมานะครับ ความสามารถของCore Skill 1นะครับ จะทำให้ตัวละครที่เรียกออกมา ป้องกัน Brave Damage ประเภทโจมตีกายภาพ 50% นะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นการเล่นแบบให้บอสได้ turn เนี่ย Core ของแซกก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับ เพราะว่าลด Brave Damage ได้ถึง 50% แล้วก็จำนวน turn เนี่ยอยู่ได้ถึง 6 turn เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะมาก ทีนี้เราก็มาดู Core Ability สำหรับสกิล LD นะครับสำหรับสกิล LD เนี่ยก็จะไม่มีความสามารถพิเศษใดๆนะครับ เพียงแต่ว่าหลังจากที่แซกโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยแซกก็จะเติมเลือดให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ เหมือนกับแซกออกมาใช้ปกติเลยนะครับนี่นะฮะเติมเลือดทะลุหลอดด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของวิธีการเล่นแซกเบื้องต้นนะครับสำหรับการเล่นแซกเบื้องต้นนะครับ ก็ turn แรกของแซกนะครับ ให้กดสกิล LD ไปเลยนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ตัวแซกเนี่ยมี Special Buff ให้เร็วที่สุดนะครับ หลังจากที่แซกกดสกิล LD ไปแล้วนะครับ ก็พยายามให้แซกโดนโจมตีให้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่จะเร่งขั้นของ Special Buff ให้เป็นขั้น 5 ไวๆนะครับอันดับต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องใช้สกิลเพื่อเร่งเกรด EX นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราอยากได้ damage ที่สูงๆนะครับ เราก็กดสกิล1ไปนะครับ หรือว่าถ้าเกิด buff เพิ่ม max Brave ขั้น 5 ใกล้หมดเราก็กดสกิล2ไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยอันดับต่อมาจากการกด skill LD แล้วเนี่ยต้องรีบเร่งเกรด EX ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้แซกเนี่ยมี buff โล่จาก skill EX ให้ไวที่สุดนะครับ skill เราสามารถสแปมได้เลยนะครับ ช่วงแรกๆนะฮะเพราะว่ายังไงเราก็กด skill ฟรีได้อีกตั้ง3ครั้งนะครับ จากการกด LD อยู่แล้วนะครับ นะพอเกรด EX เต็มแล้วก็สบายแล้วนะครับ แล้วก็ยิ่ง Special Buff ของแซกเนี่ยเป็นขั้น 5 เนี่ยก็สบายเช่นกันนะครับ หลังจากนี้เนี่ย จะเล่นยังไงก็ได้นะครับ เห็นไหมครับว่าแซกเนี่ย ทำให้เพื่อนโดนตีเลือดน้อยลงค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ หลังจากที่เรา มี Special Buff ที่เป็นขั้น 5 แล้วนะครับ แล้วก็เรามี buff จาก skill EX ไปแล้วนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยเราก็ต้องพยายามกด skill นะครับ เพื่อที่จะให้เกรด EX เต็มก่อนที่ buff จาก skill EX จะหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราสามารถ spam skill เพิ่มได้แล้วนะครับ เราก็กด skill เพิ่มไปเลยนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราก็อาจจะกด command ตีเลือดนะครับ แต่ว่ายุคนี้เนี่ยมันได้ skill ฟรีนะครับ แล้วก็จำนวน skill ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถกด skill ได้เลยเพื่อเร่งเกรด EX นะครับ สำหรับเพื่อนกด skill ก็มีผลทำให้แซกเนี่ยเกรด EX รีไวขึ้นเช่นกันนะครับเนี่ย พอกด skill ไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเกรดก็เกือบเต็มแล้วนะครับ พอเรากดอีกครั้งหนึ่งก็เต็มพอดี พอเกรด EX เต็มปุ๊บ เราก็กด skill EX ต่อ buff แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คอยดูตัวเลขของ Special Buff ให้ดีๆด้วยนะครับ ว่ามันใกล้จะหมดหรือเปล่านะครับ ถ้ามันใกล้จะหมดก็อย่าลืมกด skill LD เพื่อ ต่อเวลา Special Buff ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด Special Buff หมดเนี่ย แล้วเรากดใหม่ ก็ต้องมานั่ง build stack ใหม่นะครับ เห็นไหมครับว่าเกรด EX มันก็จะเต็มพอดีตอนที่ buff เหลือ 2 นะครับ ก็จะใช้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆวน loop วน loop ไปนะครับ วิธีการเล่นแซกจริงๆก็ เอาจริงๆเราไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่ให้เรา build stack ของ Special Buff จาก Skill LD ก่อนนะครับ แล้วก็รีบเร่งเกรด จาก Skill EX แค่นั้นเองนะครับ และที่เหลือก็โจมตีตามหน้างานได้เลยนะครับ แค่นั้นเองสำหรับการเล่นแซกนะครับ สำหรับการเล่นแซกเบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดยังเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ ด้วยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปรีวิว Zack LD ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ